สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะฮะ ก็หลังจากเสร็จภารกิจนะครับที่ตลาดพระเครื่องวัดบ้านน้อยแล้วก็ตามที่ได้บอก FC ไว้นะว่าผมจะพามา เที่ยวชมนะฮะ วัดบางคลานนะครับวัดหลวงพ่อเงินนั่นเองนะครับผม การมาวัดบางคลานนั้นมาไม่ยากนะครับพี่น้องถ้ามาจากกรุงเทพนะครับถึงตรงยิงอย่างเดียวเลยวิ่งเส้นสายเอเชียนะฮะจากนครสวรรค์นะครับ เส้น119นะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับเส้นสายเอเชียนะฮะเส้นหลักนะวิ่งดิ่งมาพิจิตรนะครับ ถึงสี่แยกโพไซงามนะฮะท่านก็เลี้ยวขวาตรงมาอย่างเดียวเลยนะครับ ตรงมาน่าจะประมาณสัก20 โลได้ผมไม่แน่ใจนะ20 กว่าโลนะครับ แล้วเราจะมีขวามือนะครับตรงมาจากสี่แยกเลี้ยวขวาจากสี่แยกโพไซงาม ตรงมาปั๊บ มันจะเป็นแบบสะพานข้ามแม่น้ำนะฮะสะพานข้ามแม่น้ำ แม่น้ำเก่าพิจิตรอะแม่น้ำน้อยอะครับผม แล้วก็ จะมีซุ้มประตูนะครับอยู่ขวามือนะ ข้ามสะพานปุ๊บเจอเลยนะ เลี้ยวขวาเข้ามาอีกทีนะตรงมาเลยนะครับผม ตรงมาแล้วก็ไม่กิโลไม่ถึง10 กิโลนะก็จะถึงบริเวณหน้าวัดบางคลานนะฮะ เมื่อกี้นี้ที่ถ่ายเห็นก็คือเป็นบริเวณหน้าวัดบางคลานนะครับผมคลิปเมื่อกี้นะฮะ นี่เดี๋ยวผมจะพาไป ชมอะไรวันนี้ตั้งใจจะพาไปชม รูปในวิหารหลวงพ่อเงินนะฮะรูปพระหลวงเครื่องหลวงพ่อเงินที่ว่า มีชาวบ้านหรือว่าผู้คน หลากหลายต่างๆนะฮะเอารูปพระของตัวเองเนี่ย มาห้อยไว้ในวิหารนั้นผมไม่แน่ใจนะข่าวเขาว่าปลดออกไม่รู้จริงหรือเปล่านะพอดีมี FC คอมเมนต์เข้ามาว่าจริงไหมผมก็เลยว่าเอาเรื่องตรงนี้มาทำคอนเทนต์นะครับผม เรื่องวัดบางคลานผมว่า คงมีคนถ่ายให้ชมกันบ่อยแล้วนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวผมก็จะถ่ายบางมุมให้ชมกันอีกทีนะครับผมเดี๋ยวไปชมกันครับ นี่น่าจะเป็น อะไรนะ พิพิธภัณฑ์นะฮะ นครชัยบวรเนี่ยผมมาผมก็ยังไม่เคยเข้ามาสักทีเลยนะเนี่ย ในพิพิธภัณฑ์เนี่ยไม่แน่นะวันนี้อาจจะ เข้าไปชมนะครับผม
ชมพิพิธภัณฑ์
เนี่ยเข้ามาถึง
เดินเที่ยวรอบวัดหรือว่าจะซื้ออาหารปลานะจ๊ะ
บริเวณหน้าวิหารนะฮะก็จะนี่ฮะเจอกับ
ไปให้พวกปลารับประทานเป็นการทำทานอย่างหนึ่ง
วันนี้ฮะ มูลนิธิหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะฮะ จะมี
สาธุสาธุสาธุนะจ๊ะแด่ผู้มีจิตศรัทธานะจ๊ะทั้งหลายที่มาเยี่ยมเยียนวันนี้จ้ะ ยินดีต้อนรับเลยนะจ๊ะ
สวย
สามารถสอบถามได้เลยนะจ๊ะ หน้านี้เป็นมูลนิธินะจ๊ะหลวงพ่อเงินวัดบางคลานเรา จะมีการรอยดวงประทีปสะเดาะเคราะห์มีทำบุญโรงศพนะจ๊ะ เสริมสร้างบารมีวันน
ถ้าจะทำบุญก็ทำบุญจุดนี้ได้นะครับผม
ี้ ก็จะมีเป็นผ้าป่าด้วยค่ะ
ตรง
ผ้าป่า
มูลนิธินะครับ
สำหรับมอบให้กับเด็กนักเรียนนะจ๊ะผู้ยากไร้ต่างๆสามารถมาร่วมทำบุญกันได้จ้ะ วันนี้ดีใจมากเลยนะจ๊ะรู้สึกว่าแขกเรือ มาเต็มบ้านเลยนะจ๊ะมาเยี่ยมเยียนมากราบไหว้ขอพรขอบารมีหลวงพ่อเงินวัดบางคลานบ้านเรายินดีต้อนรับนะจ๊ะ
ครับผม ครับนี่ก็เป็นทาง บันไดนะฮะขึ้นวิหารที่เราจะไปดูกันว่ารูปหลวงพ่อเงินที่ว่าชาวบ้านนะฮะต่างๆนะเอามาติดไว้ในวิหารเนี่ยที่ว่าโดนปลดออกอ่ะไม่รู้จริงหรือเปล่านะฮะ ซึ่งก็มีทั้งรูปพระที่แท้ทันยุคและเป็นสร้างยุคหลังนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันนะฮะ แต่บันไดไปเลยนะฮะ ช้างคู่นะครับ นี่ฮะ ชาเสือ ไม่ขอเนื้อใครกินนะครับผมนมัสการ นี่นะคติธรรมของหลวงพ่อเงินนะครับชาติเสือไม่ขอเนื้อใครกินนะครับอัตตาหิอัตโนนาโถเป็นที่พึ่งตนเป็นพึ่งแห่งตนนะฮะ ซึ่งเขาบอกว่าหลวงพ่อเงินได้ กล่าวคำคติธรรมนี้ตอน ข้ามมาจากวัดบางคลานใต้นะครับ หักกิ่งโพ มาหนึ่งกิ่งนะฮะแล้วก็มาปัก ลงที่วัด บางคลาน นี้นะฮะ โอ้นี่ฮะ เรื่องจริงเลยนะฮะ ไม่มีเลยนะครับ คือผมว่าเขาน่าจะเกี่ยวกับการ บูรณะใหม่มากกว่านะฮะไม่น่าจะเกี่ยวกับการว่าเห็นเป็นพระ ไม่แท้หรือว่าเป็นพระยุคหลังแล้วเอามาติดเนี่ยเพราะว่า ถูกปลดออกไปหมด นะถูกปลดออกไปหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเข้าไงได้เดี๋ยวมุมนึงนะ แล้วก็ มีดอกไม้ธูปเทียนบูชานะครับ คุณพี่ครับผมรบกวนสอบถามรูปหลวงพ่อเงินที่อยู่ในวิหารนี้ไปไหนหมดอะครับ อ๋อนะฮะไม่รู้ <laughs> เนี่ยคือเขาก็ปลดออกไปหมดอะครับรูปเพราะว่าโอ้ผมเพิ่งมาเจอเนี่ยตอนที่เขาบูรณะใหม่เนี่ยครับ ผมว่าขอพรนะครับ อันนี้หลวงพ่อเงินรุ่นชนะจน สร้างเมื่อไหร่ครับเนี่ยน้องชาย เพิ่งสร้างเหรอครับ ยังมีให้บูชาอยู่ใช่ไหมครับผม อ๋อนะฮะ นี่ครับ พระบูชาหลวงพ่อเงินรุ่นฉลองวิหารชนะจนนะครับ โอ้โหสวยงามมากนะครับ ก็นี่ฮะราคานะครับ มาที่วัดเลยนะฮะอย่าฝากผมบูชานะผมไม่ไหวนะไม่รู้จะนั่นยังไงนะ นี่ครับ ครับผม เนื้อสำริดปิดทองคำแท้ฐานกระไหลเงินบูชา 25,000 บาทนะครับ สวยงามจริงๆเลยนะครับ โอ้โหนี่เนื้อสำริดกระไหลเงินนะฮะ ฐานสามกษัตริย์นะครับนี่ฮะ บูชา 25,000 บาทเช่นกันนะครับ เนื้อสำริดปิดทองคำแท้นะฮะอันนี้เป็นเนื้อสำริดปิดทองคำแท้นะฮะ โอ้อลังการเลยนะครับวันนี้มา บูชา 30,000 บาทนะครับ จุดจำหน่ายวัตถุมงคลนะฮะ
50 บาทครับ
เฮ้ยน้องชายพอจะรู้ไหมรูปหลวงพ่อเงินที่เขาติดไว้ในวิหารนี้เขาไปไว้ไหน
เขา ออกครับผมคือเขาบูรณะใหม่ก็เลยต้องเอาออกครับ
อ๋อเอาไปไว้ไหนฮะตอนนี้
เขาไปไว้ที่ศาลาครับไปเก็บไว้
อ๋อแต่ไม่ได้เอาไปติดใช่ไหม
ไม่ได้ไปติดครับว่าเก็บครับผม
เก็บไว้ในศาลา
ใช่ครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ ก็เอาเป็นว่า หายข้อสงสัยแล้วนะครับผมเป็นการบูรณะใหม่นะครับไม่ได้ว่าเลือก เอารูปแกรูปแท้อะไรออกไปนะครับผมตามที่คนล่ำลือกันนะครับไม่ใช่นะฮะคือเขาบูรณะใหม่นะฮะแล้วก็สวยงามนะครับ นี่ฮะสวยงาม
ปี 2515เหมือนกัน
อันนี้ก็นี่ฮะน่าจะเป็นรุ่นชนะจนนะฮะเนี่ย
ไม่ใช่เป็นใบรับประกันพระแท้
โอ้โหเดี๋ยวผมเพิ่งไม่เห็นนะผมเพิ่งไม่เห็นนะครับพี่น้อง
อันนี้ของไทยน้ำนะ นี่คือวัดไทยน้ำ
สวยงามครับสวยงามนะ มาถือว่าคุ้มเลยวันนี้นะครับ
แต่ถ้าทองคำจะอยู่ที่145,000
ไปถ่ายนะฮะ
145,000
นี่ปิดทองนะปิดทองแท้นะ ก็ถ่ายให้ดูกันยาวๆเลยนะฮะคลิปนี้ นะครับเพราะไม่คิดว่าจะมาเจอแบบอลังการขนาดนี้นะครับนี่เป็นเนื้อหยกนะฮะ เนื้อหยกบูชาเท่าไหร่นี่นะฮะ 35,000 บาทนี่นะฮะ เนื้อหินหยกอะไรประมาณนี้นะครับผม นี่เขาไม่ได้เขียนไว้นะผมพูดเองเนี่ยเนื้อหินหยกจริงเนื้ออะไรไม่รู้นะฮะ แต่ก็ ใช้ความรู้รอบตัวนะฮะ สวยงามนะฮะบารมีหลวงพ่อเงินนะครับผม อันนี้ก็เป็น น่าจะเป็น รูปปั้นนะของ รูปหล่อ นะ ของกรมหลวงชุมพรนะครับผม นี่ฮะ กรมหลวงชุมพร เขตอุดมศักดิ์นะครับผม นี่ฮะ นะครับนี่ตอนนี้ผมก็ถ่ายก่อนเดี๋ยวจะมากราบท่านนะ บารมีหลวงพ่อเงินนะฮะเป็นอมตะนะครับผม เนี่ยมีพระประจำวันให้เราได้ทำบุญกันนะครับ เรียกว่าโอ้โหอลังการนะครับอลังการนะผมขึ้นมานี่ตะลึงเลยนะการบูรณะใหม่เนี่ยนะ ของ วิหารหลวงพ่อเงินนะครับผม สวยงามครับสวยงามมากๆนะฮะ จะได้เห็นในระยะนี้นะฮะเพราะว่ามี ญาติโยมนะฮะมากราบกันนะครับผม บางอย่างก็เป็นข้อจำกัดนะครับผม ได้นะฮะ ทำบุญบริจาคเซียมซีนะครับตู้รับบริจาคเซียมซีเดี๋ยวผมจะ ทำบุญนะฮะ กับเซียมซีไปแล้วกันนะครับผม
โอ้โหเยอะมาก
โอ้โห
น่าจะตรงแล้วแหละ
อลังการเลยฮะ เรียบร้อยฮะ นะฮะ คนอากาศให้มาใกล้นะครับ เป็นพระบูชาที่ น่าจะสร้างในยุค ไม่แน่ใจนะ ผมก็ไม่ได้ <laughs> ประวัติ ดีมากนะฮะว่าท่านแต่น่าจะทันหลวงพ่อเงินนะรุ่นนี้สร้างบูชาหลวงพ่อเงิน ที่ว่าได้สร้างรูปหล่อด้วยนะฮะ ไม่สร้างรูปหล่อพิมพ์นิยมพิมพ์กีตาอะไรประมาณนี้นะก็ รุ่นนี้นะครับ นะเดี๋ยวถ้าผิดพลาดต้องขออภัยนะตีนะ ครับผมก็ รู้พอๆกับท่าน FC หลายๆคนเลยฮะ อันนี้ก็เป็นรูปปั้น รูปหล่อนะฮะของหลวงพ่อเปลืองนะครับหลวงพ่อเปลืองนะฮะ ผู้ที่สร้างนะฮะ ปี 2515นะฮะเรียกว่าระบือรือลั่นเลยนะครับผม หลวงพ่อเงินปี 2515นะฮะแล้วหลวงพ่อเปลืองเนี่ยท่านยังเป็นคนไปเปิดกุวัดขวางเลยนะตามประวัตินะครับผม ท่านไปเปิดกุวัดขวางด้วยนะครับ นะฮะ จะเป็นหลวงพ่อสุขหรือเปล่านะฮะเห็นป้ายเขาติดไว้นะครับ ว่าตู้รับบริจาคหลวงพ่อสุขนะฮะ นี่เป็นเขาเรียกว่า คือเรียกว่าบูรณะใหม่หมดเลยนะครับเนี่ยผมก็อึ้งเลยนะฮะเห็นแล้วแบบ เรียกว่าขนลุกเลยนะฮะทำใหม่สวยมากนะฮะ นะครับผม เราไปถ่ายใกล้ไม่ได้นะเพราะว่า มีญาติโยมนะฮะมา สักการะนะครับ ขอโทษนะครับ คือปกติเนี่ยจะเป็นช่องทะลุนะครับ เป็นช่องทะลุนะครับเห็นหลวงพ่อเงินด้านในนะครับผม แต่ตอนนี้เขาปิดไปแล้วนะฮะก็ เรียกว่าก็กราบหลวงพ่อเงินกันด้านนอกเลยนะครับ ก็ระฆังนะฮะรอบวิหารนะครับ ใครมาก็ต้องเคาะกันนะฮะ วันนี้นะผมคงไม่ได้ เข้าไปในวิหารชัยบวรนะฮะเพราะว่า ต้องรีบกลับแล้วฮะเนี่ย เดี๋ยวให้ชมแค่หลวงพ่อเงินในวิหารนะฮะ เอาเป็นว่าวันหน้านะฮะ ค่อยมาชมกันนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวช็อตสุดท้ายแล้วในวิหารเนี่ยฮะที่ว่ามีหุ่นขี้ผึ้งครับ ของหลวงพ่อครับผม เอาเป็นช็อตจบนะครับผมคลิปนี้นะฮะ นะครับ โอ้โห ครับ ฝั่งซ้ายนี่ก็เป็นรูปนะฮะหลวงพ่อเงินนะพร้อมประวัติคร่าวๆนะฮะ โทษครับ นี่ครับ หลวงพ่อเงินพุทธโชติ ผู้ก่อตั้งวัดหิรัญญารามวัดวังตะโกพ.ศ. 2374 ชาตะ 16 กันยายน พุทธศักราช 2348 นะฮะ มรณภาพ 19 กันยายน พุทธศักราช 2462 หลวงพ่อเงินรวมสิริอายุ 114 ปี 92 พรรษา อุดมคติชาติเสือไม่ขอเนื้อใครกินนะ นี่นะครับ หลวงพ่อสองพี่น้องนะสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้นนะครับ โอ้โหนี่ฮะ ชมมาศึกษากันเลยนะฮะ FC นี่ฮะ หลวงพ่อสองพี่น้องนะครับพระเป็นพระสมัย กรุงศรีอยุธยาตอนต้นนะฮะ2045นะฮะ โอเค100 ปีมาแล้วเนี่ย ดูพระบูชานี้ผมสะดุดตานะฮะดูเหมือนจะไม่ใหม่นะฮะแต่ว่ามาดูนี่นะฮะ มาดูพศนะที่สร้างนะครับนี่ฮะพศที่สร้างนะฮะ นี่ครับอุทิศให้นะครับใครนี่ฮะมาดูตรงพศนะฮะ ตอนแรกตกใจนึกว่า24นะฮะแต่เป็น25นะฮะ2510นะฮะพระบูชาองค์นี้นะฮะตอนนี้ก็กี่ปีแล้วครับเนี่ย54 ปีนะฮะพระบูชาองค์นี้นะครับผมสร้างในปี2510นะครับ โอ้โห นี่นะฮะ ครับ FC ทุกท่านนะฮะก็ผมจะจบคลิปนี้ตรงนี้ฮะตรงที่ว่าหน้าวิหารหลวงพ่อเงินนะที่เพิ่งเข้าไปกราบท่านมาที่ว่าเป็นน่าจะเป็นหุ่นขี้ผึ้งนะครับผม นะหรือเป็น เรซินไม่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมน่าจะเป็นเรซินนะเพราะถ้าหุ่นขี้ผึ้งนี่เอาไว้อย่างนี้ไม่ได้นะฮะเพราะว่าหุ่นขี้ผึ้งต้องอยู่ในห้องแอร์นะครับผม เป็นเรซินนะครับผม วันนี้พิพิธภัณฑ์ไม่ได้พาเข้าชมนะฮะ FC ต้องขออภัยด้วยเดี๋ยววันหน้านะครับวันหน้าดีกว่านะครับเดี๋ยวอาจจะมาอีกนะครับผม วันนี้พอมีธุระด่วนต้องรีบกลับไปทำนะฮะทั้งคลิปทั้งส่งพระให้ลูกค้ามีดหลวงปู่ศุขเมื่อคืนก็ปิดไปแล้วนะครับผมต้องรีบกลับไปแพ็คนะฮะเพื่อส่งเขารับปากแล้วเสียคำพูดไม่ได้นะครับผม หากท่านชอบคลิปนี้นะครับ FC ทุกท่านนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม
มีบทสวดนำอยู่ด้านนี้นะจ๊ะก่อนถวายนะจ๊ะ